ฝึกเขียนตัวเลข 6 ถึง 10 วันนี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วนะคะ ที่เราเขียนตัวเลข 1 ถึง 5 ไปค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เลข 6 ลากเส้นตรงจากขวาไปซ้าย แล้วลากโค้งวนเข้าตรงกลาง เลข 7 ลากเส้นตรงจากซ้ายไปขวา แล้วลากเฉียงลงมาทางซ้าย เลข 8 ลากเส้นโค้งขึ้นไปทางซ้าย แล้วลากลงมาทางขวา ลากวนไปทางซ้าย แล้ววนขึ้นกลับมาด้านบนที่จุดเดิม เลข 9 ลากเส้นโค้งขึ้นไปทางซ้าย แล้ววนกลับมาทางขวา แล้วลากหางลงไปทางด้านล่างทางซ้าย เลข 10 เลข 1 ลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงลงมา เลข 0 ลากเส้นโค้งลงมาทางซ้าย แล้วลากขึ้นวนทางขวา ขึ้นมาที่จุดเดิม เด็กๆทำกันได้ไหมคะ วันนี้คุณครูฝนจะให้เด็กๆฝึกเขียนตัวเลข 6 ถึง 10 ส่งมาให้คุณครูฝนด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนเขียนสวยและตั้งใจคุณครูฝนมีรางวัลให้ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูฝนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย